ฮัลโหลโย่ไฮตอนนี้อยู่กับผม RebirthX วันนี้ก็จะมาแปลกๆนิดนึงนะ จะบอกไว้ก่อนสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ตัดขยันเท่าคลิปก่อนๆ แล้วผมก็มีโรงเรียนที่ต้องไปเรียน และส่วนคลิปก็ออกจะน่าเบื่อนิดนึง ไม่รู้ว่าจะน่าเบื่อหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะทำให้คลิปมันยาวขึ้นแบบที่เห็นนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความยาวพอสมควรเลย และหวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ไม่ก็คอมเมนต์ก็ได้ บอกว่าเออชอบจังเลยหรืออะไรก็ได้ โอเคเดี๋ยวไม่พูดมากดีกว่า เข้าเรื่องสำหรับใครที่กดแล้ว ก็เราไปชมคลิปกันเลย let's go โอเค เดี๋ยวเรามาจัดของกันเลยดีกว่า รอบนี้ผมคิดว่าผมจะไป Nether ขวานจะพังนะ เดี๋ยวครับขวานเพิ่ม แล้วก็ค้ามันดาบได้ไหม ขวานกับดาบโอเค ส่วนรอบนี้ที่ไปนะ ผมว่าผมจะไปหา Blaze สักหน่อย แล้วก็เอาเรือไปด้วยนิดนึง เหล็กเอาไปไหมเอาไปแล้วกันเนาะเผื่อ มีอะไรบางอย่างที่ผมต้องใช้ ดินเอาไว้ต่อทาง เอ้ยไม่เอาดีกว่า มี netherrack เยอะ เอา netherrack ไปเลยแล้วกันเนาะ ผมจะไปฟาร์ม Blaze เพราะฉะนั้นผมต้อง เอาอันนี้ไปด้วย โล่สัก2 อัน ปึ๊บ ไม่รู้จะไปฟาร์มเยอะขนาดไหน แต่ที่รู้ผมเอาโล่มาแล้วทั้ง2 อัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย ของแตกกระจายครับอยู่ในนี้ โอเคช่างมัน เดี๋ยวเราทำการเดินทางไป Nether Fortress แป๊บหนึ่ง ส่วนทางขึ้นลงมันก็จะทุลักทุเลนิดนึง <laughs> ไม่นิดนึงอ่ะ มันก็มากอยู่นะ อุ๊ย นี่ไง แล้วเดี๋ยวผมต้องแวะฟาร์ม Enderman ด้วย แต่ว่าผมจะได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ตัวหนึ่งนี่ด้านนี้ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่จริงด้วย ปึ๊บ แล้วก็ให้มันขึ้นเรือไปนะ step ของผม เดี๋ยวใช้ดาบฆ่าแล้วกันนะเผื่อจะเร็วขึ้น โอเคข้างล่างตรงนั้น Enderman หนึ่งตัวนะก็เดี๋ยวค่อยแวะมาจัดการแล้วกันเนาะไหนๆก็ถึง Nether Fortress ละโอเคเดี๋ยวเราใส่โล่ก่อน นี่อยู่ตรงนี้เลย ตรงจุด spawner Blaze ของผมใกล้ๆเดี๋ยวเรามา เก็บ blaze rod เพิ่มกันดีกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เยอะๆไปเลยรอบนี้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะขุดตรงนี้ด้วยนะเพื่อ เร่ง ประสิทธิภาพตอนให้มันเอ้ยโอ้ลืม มัวจะพูด ก็จะได้เร่งให้มันไอ้นี่เกิดไวขึ้นนะ พื้นที่มันกว้างขึ้นไงเดี๋ยวมันทำให้เกิดไวขึ้นแล้วก็อุดรูข้างล่างด้วยข้างล่างเหมือนจะเป็นเหวเลยตกไปก็มีตายเหมือนกันเกิดแล้วไม่ได้เปิบเปิบเปิบโอเคทันอยู่ตอนนี้ได้มา3 อันแล้วนะเดี๋ยวขยายตรงนี้ก่อนต้องขยับมา1ช่อง โอ้เราไม่ได้เตรียมที่ขุด มาอีกอันนึงนะ ไอ้พวก netherrack แบบนี้มันขุดแป๊บๆเดี๋ยวได้ขุดเดี๋ยวที่ขุดก็พังละ ช่างมันความจริงลูโล่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ ถ้ามันไม่ได้เกิดแบบ รวดเดียวแบบ หลายตัว หรือมากกว่านี้ แค่นั้นเนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะได้ใช้โล่ โอเค วิแต่เหมือนรอบนี้จะ drop เยอะ เดี๋ยวอุดทางเข้าทางออก เปลี่ยนใหม่ด้วย โอเคเกิดแล้ว อุ้ยไอ้นั่นมันออกไปข้างนอก ไม่ได้ เปิบ เปิบ มา ตัวนึง แล้วดูดิ ผมเอาอาหารมานิดเดียวเอง ไม่ใช่ดิ อาหารผมใกล้จะหมด ไม่ได้เตรียมมาเผื่อ เวียนกรัม ไม่รู้จะฟาร์มได้เยอะขนาดไหน คิดว่าอาหารน่าจะหมดก่อน เดี๋ยวฟาร์มให้อาหารหมดเลยแล้วกันเนาะ โอเค ได้อีกอันนึง drop มาเลย drop มาเลยเยอะๆ ขอเยอะๆ โอ้ my god เกิด3ตัว โอ้ยตีไม่ทัน ตีวืดเป็น1ที โอเค ฮัลโหล โอ้ย เกิดแล้ว ท่านผู้ชมเห็นช็อตนี้ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคือยังไง ตอนแรกผมเดินเข้าไปตีมัน เพราะมัน spawn เกิดเข้ามาแล้วไง ผมตีตัวแรกตายไป แต่บังเอิญไอ้ตัวแรกที่มันตายไปอ่ะ มันซ้อนกับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งผมมองไม่เห็นไง เพราะมันซ้อนกันอยู่ แล้วตอนที่เห็นผมแบบกด ESC เปิดปิดเปิดปิด อันนั้นมันคือผมไม่ได้โลงนะ ผมตั้งใจที่จะกด ESC เปิดปิดเปิดปิด เพื่อจะให้มันไฟมันหยุดดับ เข้าใจไหม เหมือนจะทำให้ เลือดมันรีเจนขึ้นทันกับไฟมันจะดับไวขึ้น นั่นแหละ มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ก็คือผมไม่ได้โลก เอาง่ายๆ ก็คือผมตั้งใจที่จะทำแบบในคลิปเลยที่เห็น มันก็เห็นไหมว่าผมจะตาย โอ้ย รอด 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การละ ผมต้องกลับก่อน ไม่มีอาหาร โอ้ ครึ่งหัวใจ เฮ้ย เบส ไม่ใช่ ตกใจนึกว่าเบส ผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นหรอก ไปนะโพหน่อย ปึ๊บ โอเค thank you แล้วตอนนี้คือถ้าผมก็กระโดดตกก็ชิบหายเหมือนกัน โอเค มา อุ้ย เกือบตก โอ้ย ฝั่งนู้น 3ตัวเลย โอ้ แต่มันอยู่ไกลอะ ผมเอาที่มันอยู่ในเกาะเราก่อนดีกว่า ทำไมตรงนี้มันไม่มีเลยอะ Enderman ทั้งที่ก็เป็นป่าฟาร์มเหมือนกันนะ กลับไปหาอาหารกินก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ส่วนอาหารมีไหมที่ย่างไว้แล้ว มีเนี่ย ผมเป็นคน ที่ชอบย่างอาหารเผื่อไว้ มาย่างไว้ต่อ มันฝรั่งเนี่ยแหละของเด็ด หาง่ายสุดแล้ว ไหนว่าถ่านผมหา เอ้า อ๋อ ลืมหยิบออกมา ปึ๊บ เติมพลังหน่อย เราได้มา 21 อัน พอแล้วนะพอแล้วแหละ ส่วนตอนนี้ Ender Pearl มีอยู่แค่ 2 กับ blaze rod 21 เหลือเฟือ ผมมาถึง blaze rod อะเหลือเฟือแล้วตอนนี้แล้วก็ เก็บของไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้มืดแล้ว เดี๋ยวนอนดีกว่า ไม่อยากมีปัญหาอะไรตอนกลางคืนนะกลัว creeper ระเบิดด้วยแหละขี้เกียจซ่อมบ้านอีก ที่ขุดจะพังทำที่ขุดด้วยก็ได้แล้วก็ทำนี่ด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมไปทำฟาร์มต่อดีกว่าโอเคครับที่ขุดกับที่พรวนดินนะ กิ่งไม้หน่อย นี่แล้วก็ครับอันนี้เลย โอเค ส่วนดาบ เก็บไปเลยไม่ได้ใช้โล่ด้วย เรือด้วย ส่วนที่ขุดเอามาซ่อมกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราทำไอ้นี่กันไหม ไหนๆเรามีไอ้นี่แล้ว นี่ไงเพชร ต้องการ obsidian อีก2อัน จะได้ทำไอ้นี่ ไม่ใช่ obsidian 2อันดิพูดผิด obsidian 4อันทำตัว enchant obsidian 4อันเลยอะผมขี้เกียจขุดอะ ที่ขุดเพชรผมก็จะพังขุดได้เท่าไหร่ขุดได้98อัน ทำเลยดีหรือเปล่า คิดว่าไง ยังไงดีนะหนังวัวเรามีไหม หนังวัวมีอยู่ อ้อยมีไหมอ้อยก็มี เดี๋ยวลอง craft ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวว่าเพิ่ม craft กระดาษออกมาก่อนต้องการอีกไม่ใช่ดิ มันใช้แค่อันนี้มันใช้แค่อันเดียวนี่นี่ไงได้แล้วเนี่ยได้แล้วแล้วก็เพชร2เม็ดเดี๋ยวเราวางอย่างนี้ก่อนเพิ่ม ตรงนี้แล้วก็1 2 3 4ตรงนี้ก็จะเป็น obsidian นะเดี๋ยวเราลงไปขุดเลยก็ได้ เพราะที่ขุดผมยังไม่พังนะยังเหลือขุดได้อีก98บล็อกเดี๋ยวลงไปขุดเลยขุดอีก4อันไป ไม่น่านานมากเท่าไหร่แต่ก็นานอยู่แหละ โอ้ monster เต็มไปหมดเลยตรงนู้น ด้านที่ผมจะไป4อันเองแป๊บเดียว ไม่น่านานมากเท่าไหร่โอ้ซอมบี้มันตาดีอ่ะ เดี๋ยวผมฆ่ามันเดี๋ยวก็มีตัวอื่นมาเอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โห ไอเวนเอ้ยนี่ไง จะเสร็จอยู่แล้ว นี่ผมก็อุตส่าห์เดินหลบแล้วนะเมื่อกี้มาเหลืออีก2อันนะ เช็คก่อนโอเคใช้ได้ แล้วก็อันสุดท้าย มาเร็วๆดิ ขุดโคตรนานนะบอกเลยส่วนหินนี่ทิ้งไป4อันครบละ ส่วนที่ขุดเพชรอันนี้ผมก็จะ เอาไปไว้ในกรอบรูปเหมือนเดิมนะ ให้มันเป็น ที่ขุดเพชรอันแรกของผมแล้วกันเก็บไว้ไปขึ้น โอ้เห็นทางขึ้นมันก็ไกลเหมือนกันนี่หว่าเนาะผมว่าถ้าทำลิฟต์น้ำก็เฟี้ยวอยู่นะดู monster ดิดู monster ดิ โคตรเยอะอะดูดิผมกดไอ้นี่ให้ดูเนี่ยดูดิ โอ้ my god <laughs> เรา อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย เฮ้ยเรามีแสงสว่างด้วยอ๋อมีทางออกตรงนั้นด้วยเหรอแต่ถ้ำใหญ่มากเลยนะผมโคตรชอบเลยโคตรสวยเลยผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลย แบบมันกะแบบ มันโล่งมากโอเคกว่าจะถึง ไหนดูหน่อยสิ นี่ที่ขุดเพชรก็เก็บไปเลย แล้วก็นี่นะสำหรับใครที่ craft ไม่เป็นนะนี่ผมก็จะวางให้ดูก็คือแบบนี้เลย ตรงนี้เดี๋ยวไปวางในกล่องครับแล้วกันเนาะนี่เพชรอย่างนี้นะเปิ๊บเปิ๊บแล้วก็สมุด แล้วก็ obsidian อย่างนี้ก็จะได้ enchanting table ผมรู้แล้ว ห้องนี้ไว้ทำอะไร เนี่ยได้ปะดูดิ ตรงนี้วางชั้นหนังสือ 1 2 3 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 ได้นะ ตรงนี้ก็วางตัว enchant แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีชั้นหนังสือเลย ไม่มีชั้นหนังสือที่จะทำให้ โต๊ะ enchant เนี่ยมันไปเวล 30 ได้อะดิ ทำไงดี เดี๋ยวทำงี้ก่อนปึ๊บใช่ปะ แล้วก็ปึ๊บอุ้ยวางผิด วางตรงนี้แล้วก็แบบนี้ ผมก็จะทำให้มันลอยนะ อันนี้ก็วางขึ้น เดี๋ยวลองเสี่ยงดวงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอา ดาบเหล็กกับที่ขุดเหล็ก ดาบเหล็ก เดี๋ยวครับดาบเหล็กใหม่เลยแล้วกันเนาะ โอเค เรามาลองขอ looting หน่อย มีไหมแบบเวลน้อยๆก็ได้เวล looting 2ก็ได้ ปึ๊บ unbreaking โอ้ มันไม่มี looting ให้ผมเลย ไหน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 ที่ขุดเหล็กหน่อยดิ ขอ fortune ปึ๊บ efficiency efficiency แล้วก็ efficiency <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่มี looting นะ แล้วก็ไม่มี fortune เดี๋ยวลองเอาเนี่ย ดาบง่ายๆอันนี้อ๋อ ได้ enchant เดียวกับดาบอันเมื่อกี้เลยนะ น่าจะต้อง enchant แล้วก็ re-enchant เอา ถึงจะเปลี่ยนให้ โอเค งั้นปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำไอ้นี่กันดีกว่า ทำฟาร์มเพิ่ม โดยเฉพาะมันฝรั่งกับแครอทเนี่ยแหละ อยากได้เพิ่มจังเลย อย่างละ2แผงก็พอละ ปลูกเพิ่มอย่างละ2แผง นี่แครอท2แล้วก็ เมล็ด seed 2 potato 2ไป ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตรงนี้ผมจะออกแบบเป็นยังไงวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อน ผมพอที่จะแบบมีแบบในหัวละคร่าวๆ ไม้เอามาสัก1แผงเลย แล้วก็เอามาแตกเป็นบล็อกให้หมดเลย แบบตุ่ม โอเค เยอะอยู่ น่าจะพอ เนี่ย ในระดับชั้นอย่างเงี้ย ผมจะเปลี่ยนอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนี้แทน เนี่ยแบบเนี้ย ก็คือใส่ขอบให้มันอะ ไม่รู้จะใช้เวลานานหรือเปล่านะอันเนี้ย แต่ฟาร์มเนี่ยที่ผมจะทำใช่ปะมันก็จะเป็นฟาร์มที่แบบเขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นฟาร์มแบบฟาร์มข้าวแบบเรียบๆไปเลยอะผมอยากจะทำให้มันแบบมันอยู่แบบเป็นเนินเขาอะไรพวกนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนดีไหม ไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะ เนี่ยไอ้ตรงข้างล่างบล็อกนี่ เดี๋ยวลองพรวนดินดู ควรเปลี่ยนไหมหรือควรเป็นดินปกติเป็นดินเนี่ย work ปะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บก็ได้อยู่นะอันเนี้ยได้อยู่ ในระหว่างขั้นที่เป็นข้างล่างไม้ใช่ปะก็จะวางเป็นอย่างนี้แทนไม่ใช่ดิ ขูดให้มันเป็นดินพื้นทางเดินอะ โอเค ส่วนตรงนี้ผมก็จะทำเดี๋ยวผมต้อง เริ่มจากไอ้นี่เดี๋ยวก่อนดีกว่าเริ่มจากการวางโครงไม้อะจะได้รู้ว่าเราควรที่จะ ปลูกข้าวลงส่วนไหนมั่ง เดี๋ยวค่อยพรวนดินให้มันเต็มนะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ตรงนี้ได้ไหม นี่ แบบนี้เลยมา แต่ตรงนี้มันเป็นติดบล็อกใช่ป่ะผมก็อาจจะต้องทำให้มันเป็น แบบนี้เสริมขึ้นมานิดนึง ได้อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้ก็ไม่ต้องโอเค เราก็ต้องมาไล่ใส่น้ำด้วย ในแต่ละจุด มันจะได้เข้าถึงทุกที่ โอเคอันนี้อันท้ายแล้วกัน น่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเราลองพรวนเลยมา เปิบแล้วก็พรวนอย่างนี้ไปเลยนะเอาให้มันเต็มไปเลย เพราะเรามีกั้นด้วยไม้ไปแล้วแล้วก็ โซนตรงนี้ก็จะปลูกเป็น แครอทแล้วกันเนาะ เอาให้มันเต็มๆไปเลย แต่ก็เดี๋ยวต้องปักไฟให้มันด้วยเดี๋ยวมันไม่โต เดี๋ยวผมต้องหาไฟอย่างอื่นมาให้มันสวยกว่านี้ ตอนนี้วางเป็นไฟแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะแก้ขัดซอมบี้มาแล้วโอ้โหไม่กอดซอมบี้เด็กไม่ได้ น่ากลัวหรอก no hit อะ นี่หมุนตัวไปทีนึง แล้วก็ ถางดินก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิถางหญ้าแต่ผมก็จะเน้นปลูกเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะผมจะเน้นปลูกเป็นพวกมันฝรั่งกับแครอทก่อน แล้วตรงนี้ผมลืมไปเลยนี่หว่า ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทน นี่ใช่ปะล่ะในระหว่างขั้นโอ้แต่ที่ขุดพังอะ เอางี้ไปก่อนแล้วกันเนาะแบบมั่วๆซั่วๆนี่แหละ ตอนนี้ปลูกเป็น แครอทบ้าง เฮ้ย no hit บอกแล้วว่า no hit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  ไม่รู้จัก no hit ซะแล้ว โอเค แล้วก็ ไว้เก็บเกี่ยวด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ เอ้ย ลืมปักไฟ นี่ อย่าลืมปักไฟให้ อย่าลืมปักไฟให้ด้วย มันจะได้โตโตกันสักที ไป น่าจะเสร็จแล้วสำหรับฟาร์ม ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนสำหรับฟาร์ม ผมแวะไปไอ้นี่ต่อดีกว่า ฆ่า Enderman ต่อ ไปฆ่า Enderman กันดีกว่า ใช้ดาบไหม ใช้ดาบดีกว่าเนาะ โอเคเอาดาบใหม่มา อุ้ยไม่ได้เอาบล็อกมาเดี๋ยวเราตัดไม้เลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวใช้บล็อกไม้แทน เวลานั้นอะไรเนี่ยไอ้แล้วแม่ไปอยู่บนเกาะเล็กๆเดี๋ยวก็ตกตายกันโอเค เดี๋ยวเราใช้ไม้ ไอ้นี่มาอุดตรงนี้ก่อนอุดรูตกไปนี่บอกเลยว่ามีขีดแน่นอนโอ้แก๊สนี่เป็นตัวที่น่ารำคาญพอสมควร ไหน โอ้ first try easy เราต่อไปเกาะนู้นดีกว่า บอกเลยถึงจะเล่นโหมดอะไรก็ไม่สามารถหยุดความ ที่ผมจะต่อแบบเร็วไม่ได้หรอก เพราะผมไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะ ขึ้นไปขึ้นเรือโอเค thank you very much ไป Ender Pearl หน่อย ตอนนี้ยังจนอยู่ไงเดี๋ยวพอมีฟาร์ม Ender Pearl นะบอกเลยว่าไม่ร้องขอ Ender Pearl แน่นอน เพราะมันจะเยอะเกินจนรกด้วยซ้ำ อีก2ตัว โห ดับแค่อันเดียว ยังเหลือตรงนั้นอีก มา ผมต่อถึงที่ โอเค เปอร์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  drop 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 โอเค ตอนนี้ได้มา2อันละ จากการฆ่าประมาณ 7-8 ตัว ข้างล่างนั้นอีก1ตัว เข้าไปนั่ง โอเค โอเคเดี๋ยวไปหา Enderman ฝั่งนู้น ดีกว่า หนึ่งตัวผมก็เอา ไอ้ตัวนี้มันอาจจะ drop ก็ได้ เกือบตกอีกรอบหนึ่ง โอ้ มันง่ายไปอ่ะ คนทำให้ยากกว่านี้นะ โอ้ my god ไม่เป็นไรต้องมี take 2โอ้ my god ไม่เป็นไร take 3ก็ได้ อยู่ข้างบนแน่เลย ไหนดูหน่อยสิ โอ้ย มุมเดิมเลย <laughs> อันนี้เทคเดียวเทคเดียว ก็ขาย Ender Pearl อีกแค่2อัน มองเหมือนน้อยนะ แต่ผมว่า คงไม่ได้หาง่ายอะไรขนาดนั้น Enderman มัน ยิ่งไม่ drop Ender Pearl ให้ผม แล้ว รวมกับที่ดาบผมมันก็ไม่ได้มี enchant ที่แบบ ของดีๆอ่ะ นั่นข้างล่างนั่นอะไรโอ้ย ตัวหนึ่ง บอกเลยว่าเห็นนะอยากไม่เนียนนะ โอ้ย drop แล้วอีกอันหนึ่งขาดได้แค่อันเดียวพอ หน้าอะไรหน้าอะไรตกไป ถ้าที่ผมมองทันนั้นน่าจะเป็นไม้หรือเปล่า ไม้แพลงของผม อุ้ยโอ้โห <laughs> กระโดดจะตกโอ้ยมุมนี้ไม่เกิดแล้วเหรอ โอเคไม่เกิดแล้วมุมนี้ ปล่อยไว้ก่อนเอ้ย ยินเสียง น่าอยู่ข้างล่างไม่ก็ข้างบน สักที่หนึ่ง อยู่นี่ ไม่เนียนนะตัวท้ายหรือเปล่าจะเป็นตัวท้ายหรือเปล่า ตัวท้ายจริงด้วยแล้วดูมันเอาบล็อกมาวางข้างล่าง โอเค ได้เวลากลับแบบ เต็มตัว let's go ไหนดูซิได้ Ender Pearl มาเท่าไหร่ เดี๋ยวเอามารวมกับ สิ่งที่มีอยู่ด้วย ก็เป็น16เอ้ย17นี่ได้แผงหนึ่งกับ1อัน แต่แล้วก็เอามาครับเป็น Eye of Ender เลยแล้วกัน ไหนลองปาเช็คหน่อยดีว่า ไปด้านไหน นะเดี๋ยวผมจะ เป็นนัก speedrun แล้วถ่ายให้ดูว่ามันควรจะเป็นด้านไหน ไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้น ผมจะดูจากพิกัดก็คือ 4,200 กับ 600 ลบๆ อาจจะเป็น นี่ไหมตรงนี้ไหม ไม่ตรงนี้ก็น่าจะตรงข้ามกับของผม น่าจะไม่ก็ตรงข้ามกับของผมที่หันหลังเลย อุ้ยใกล้เคียงอะเนี่ยรู้ว่าทำไมถึงผมบอกใกล้เคียงก็อย่าลืมนะเนี่ย โอกาสเป็นไปได้ก็คือเนี่ยดูดิทั้งรอบด้านผมเลย <laughs> แต่ผมใกล้เคียงอยู่แค่แบบนิดเดียว เสียด้านนู้นนะ เจ๊ใช้ได้ อาจจะไม่ไกลมากเท่าไหร่มั้ง ไม่รู้สิ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเพราะผมกดฟรีมันเสียตังค์สำหรับวันนี้คลิปเอาชีวิตรอด Minecraft Hardcore ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้บายครับผม